ฮะ มึงไม่ต้องสงสัย มึงได้ support อยู่แล้วไอ้น่าน มึงไม่ต้องคิดเผื่อหรอกว่ามึงจะได้เล่น offlane ไอ้สัส อือหือ แล้วมันเอา carry เป็นคาเฟนี่สายไคโหดตัวตึงมาด้วย กูตาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X ครับ ก็วันนี้ผม <laughs> กูได้เป็นต้นไม้เวรแล้วนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นี่เล่นโคตรมันโคตรตึงนะครับ โอเค วันนี้นะผมเล่นเป็นต้นไม้สาย support นะครับ ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากนะครับ แต่พอตบหน้ามึงได้นะครับ แน่เป็นไง มามาเอาคลิป โอเค เราจะให้ mage นั้นได้เดินก่อนนะ เพราะว่าเราจะได้ไปกดเลนฝั่งนู้น เอาละไวโอเรา ไหวไหม ไหวไหมจ้าเอ๋โบเขาให้ทุบสองสยองขวัญมาเด็มาเด็มาเด็แต่อย่าให้ carry มันคลายได้เยอะนะ เอาเอาเจ็บนะ เจ็บนะ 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 สวยนั่นแหละ first blood เป็นไง โอ้โห mage เราก็เป็นงานอยู่เหมือนกัน combo skill แบบเลิศเลอ perfect อลังการงานงอกอื้อหือเฮ้ยทูเลนใจเย็น โอเค มันดึงไปแล้ว ไม่กลัว ไม่กลัวนะ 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 ตุย ไปไหน ไถ ยิง อือหือ perfect game perfect Israel โอ้โห เป็นไง เพื่อนผมนี่แบบอย่างดี ผมไม่ต้องลุ้นแล้วว่าเกมนี้นี่ผมจะอยู่อย่างไร ผมเล่น roam แบบว่า คือไม่ต้องห่วงใยใครแล้ว เพื่อนกูดี อ้าวหลบหลบไปเลย อะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กูได้ <laughs> เมื่อกี้กูได้ damage หลักของ teamfight เหรอ หรือว่ารับ damage วะน่าจะรับ damage แหละ ต้นไม้ได้ damage หลัก อันนี้ก็ตึงเกินนะครับ มา เล่นต้นไม้นะครับ พยายามห้าวๆไว้ ไม่ต้องไปกลัวใคร เพราะว่าตัวต้นไม้นะครับ แต่แต่ต้นเกมอย่าเพิ่งห้าวเยอะนะครับ มันอึด โอ้โห โอ้ยถ้าถ้ากูมี skill ตบนะ มึงโดนตบรวบแล้วสามตัวนะสามตัวนะ มึงโดนตบรวบสามตัวนะอู้จะตาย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  อย่างที่บอกครับ ต้นไม้มันจะตายตอนต้นเกมมันไม่เก่ง โอเค แต่ยังไม่ตายนะครับ ถือว่าเพื่อนเติมดีนะครับ mage ลงมาเติมไวอยู่นะครับ แล้วนาคอสก็ไม่ตายง่ายๆ เอ้ยเอ้ยเอาตายนะนั่นตายนะนั่นสองตัวนะสองตัวนะฟึบฟึบนี่นี่นาคอสซิกแซกเป็นไงเอ้ยไวโอกูว่าไม่ดีแล้วไวโอ <laughs> นาคอสกูโอเค creep เข้าอยู่ ได้ได้อิลูเมียไหวเอาไวโอนี่มึงหาทางกลับบ้านไม่เห็นอีก bye bye ไหมนั่น bye bye ไหมนั่นเฮ้ยอิลูเมียช่วยนาคอสยกมันไม่ตายว่ะเฮ้ยมันยังหนังเหนียวเคี้ยวไม่ยากดีนะ ดีนะเคี้ยวยากอยู่แม่เมื่อกี้กูพูดผิด <laughs> ถ้าหนังเหนียวเคี้ยวง่ายนี่กลายเป็นโปเต้ไปแล้วนะครับ โอเครอรับ wave ก่อน ใจเย็นเพื่อนตบพร้อม creep เยอะๆมันจะแรงนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร ดูดสู้ดูดสู้ดูดสู้ผมดูดสู้นะผมดูดสู้นะผมดูดสู้นะ มาดีมาดีโอเคครับตัวมันอึดอยู่แล้วนะครับแต่ต้นเกมพยายามอย่าห้าวเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเราแบบผ่านต้นเกมไปกลางเกมได้นี่เราเริ่มมีของนี่ก็หยุดเราเราจะเขาจะหยุดเรายากนะครับ เออยิงไปดิเจ็บๆอะไรอะไรน้องอะไรน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยออกมาก่อนออกมาก่อนใจเย็นใจเย็นอ๋อพี่ไม่ใช่ต้นไม้ของพ่อใน TikTok นะน้องพี่ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นแต่พี่ก็ไหวไหวชิวไหวหมดถ้าสดชื่นนี่นะขอพี่เป็นงานโอ้ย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 มันจะเยอะไปมันจะเยอะไป มาสิมาสิมาสิจะห้าวไหมจะห้าวไหม แทงมาแล้วนะ โอเคทุบโอ้อยู่กันเป็นเรียงแถว อยู่กันเป็นเรียงแถว เดี๋ยวเจอพี่น้องรอก่อนรอก่อน โอเคเดินโซนไว้นะครับพยายามเล่นโลมเดินโซนนะครับทำจังหวะให้เพื่อนเนี่ยเมดลงมาแล้วเราก็ถ้ามันจะห้าวถ้ามันจะเอาเราก็เล่นเลยครับ โบเข้าให้แล้วก็ไถเข้ามาแล้วก็ skill slow เป็นไงนี่เลยครับตัวต้นไม้นะครับทำจังหวะแบบนี้เลยนะครับต้องรอดูเพื่อนเลยว่าเพื่อนเล่นไหมนะครับถ้าเพื่อนเล่นเราก็ใส่เลยครับ ตัวมันตายยากอยู่แล้วนะครับมันน่ากันแบบเขาเรียกว่าไงถึกทนหน้ามึนมากนะตัวนี้ ถ้าเล่นดีๆนี่คือแบบถึงแม้มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าเชื่องช้าแต่ว่าถ้ามันเล่นพร้อมเพื่อนนี่ก็น่ารำคาญนะครับ โอเคเกมนี้ผมจะออกเป็นล้างเนาะเอ้ยเอ้ยตายไหมนั่น ตายไหมนั่นโอ้ไม่ตายว่ะไม่เป็นไร โอเคขอเลือดหน่อยนะเอ้ยชิบหมดชิบหาย โอ้ยเกือบตายแต่ไม่เป็นไรครับเรามี passive พอเข้าพุ่มแล้วเราจะได้เลือดเนาะเด้งเลือดขึ้นมาก็เด้งเลือดเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆนะมันจะไม่ได้เร่งเด้งแค่เลือดนะมันเด้ง mana ด้วยนะครับ รู้จักบัตรแยบไหมเฮ้ย ระยะมึงไม่ถึงละสิ ลิงมันมาลิงมันมานี่นี่นาคอซิกแซกนาคอซิกแซกรอรับนาคอสหน่อยโอเค จะทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรนาคอสผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูเหมือนมันจะไม่ให้กลับง่ายๆฟึบนี่ เป็นไงมึงรู้จักต้นไม้ซิกแซกเปล่าต้นไม้ของพ่ออ่ะน้องพี่เป็นศิษย์เขาเองทุยกูพูดเล่นกูพูดไปทั่วพูดไปทั่วน้องเข้าใจไหม ใจรอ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 มันออกมาแหลมแหลมรอมันออกมาแหลมแหลมฮึบโอเค อะไรดีเฮ้ยอะไรดีเฮ้ยโอ้โหไถไม่มาโอ้โห เฮ้ยเอ้ยไวโอเลตไวโอเลตอย่างแรงไวโอเลตอย่างแรงนี่รอแป๊บนึงรอคลิปเข้าเดี๋ยวเราพุ่งเข้าไปเลยครับ โอเคพุ่งเป็นตัวเปิดแล้วก็ทุบบ้านโอเค แทงแบบง่ายๆสบายตัวนะครับ ไปเลยเป็นนายเพจต่อแล้วกันมาเฮ้ยเฮ้ยนาคอสนาคอสมาทางนี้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 มึงอย่าอย่ามึงอย่ามึงอย่าเด้อมึงอย่าเด้อนาคอสกูเด้อ โอเคเล่น roam ครับเล่น roam มันต้อง save เพื่อนได้ดีนะครับคือตำแหน่งนี้มันไม่ใช่ว่าใครจะเล่นได้ก็ได้อยากจะเล่นก็เล่นนะครับตำแหน่งนี้ก็ใช้แบบความเป็นผู้นำนะครับกล้าตัดสินใจกล้าเล่นในจังหวะที่เพื่อนเขาจะเล่นแต่มึงถอยมาเถอะเพื่อนมันเยอะเมื่อกี้นี่คืออูริเมียเปิดแบบนี้คือมันมาเต็มที่เลยนะครับ โซนให้นาคอสมันจะตีมังกรนะครับ อะไรเฮ้ยจะทำอะไรจะทำอะไรให้อายบ้านนาบ้างนวลน้องบอกต้องกลับคืนมา skill ulti ยื้อไป ไม่ไม่ถึงว่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอเข้าเลนกลางนะครับ เราจะไม่บวกแบบมั่วๆแต่คือเมื่อกี้กูก็ใส่เต็มที่ขี้เต็มกางเกงทุย เฮ้ยเดี๋ยวลิงมันจะไป อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ กูตบหน้าแหกหมดเด้อไวโอไวโอไวโอระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ยนาคอสนาคอสใจเย็นใจเย็นเพื่อนตายไหมนั่น เฮ้ยไวโอไอ้เชี่ยเดี๋ยวก็ตายหรอก ถอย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  มึงเป็นอะไรวะเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเฮ้ยมึงมึงเป็นอะไรฮะมึงเป็นอะไรมึงมึงเจอหมัดแยบกูมึงเจอหมัดแยบกูอะไรมึงจะมาทำอะไรไวโอเลตกูมึงจะทำอะไรไวโอเลตพี่ไอ้น้องโอ้โหพี่นี่มันคุ้มกาลาหัวเพื่อนเพื่อนแบบดีเพื่อนที่แบบยิ้มแฉ่งเลยมีลมเจอลมอย่างนี้เจอลมไม่ทิ้ง carry เจอลมแบบอยู่เป็นตายร้ายดีอะไรก็อยู่ด้วยกันนี่ ลาดป้อมซะด้วยโอ้โห แล้วผมไม่ได้ขึ้นไกอาร์แล้วนะคือฝั่งนู้นนี่แบบไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยตีแรงเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับอืม อ่าเดี๋ยวนะคาเฟนี่มึงออกตัดเลือดมึงกลัวกูขนาดนั้นเลยเหรอ มึงแบบกลัวกูแบบเด้งเลือดสู้มึงขนาดนั้นเลยเชียร์ฮะตัวอื่นไม่กลัวอะไรเงี้ยมึงไม่ไม่อยากทำ damage ให้ทีมอะไรอย่างงี้คือแบบอยากจะตัดเลือดสู้กูตัวเดียวแต่ยิงคนาคอสไม่ตายอย่างงี้ก็ไม่เอานะเฮ้ย โอเคไปครับตายไป อ้าวแหลมอย่างนี้มึงแรงคอนกันจริงไหมมึงแรงคอนกันจริงไหมฮึบฟิกเข้ามาโอ้โหมันมีล้างงั้นเรางัดสวนไปเลยครับงัดสวนอื้อหือตาย ultimate แล้วก็ไถเข้าไปแล้วตบเข้ามาตีบ้อมให้หน่อยนั่นแหละสวยเพื่อนกูจับหมัดแย็บใส่แล้วทูเลนกูบางให้มาดิบอกแล้วครับผ่านต้นเกมมาได้ late กลางเกมเราเป็น god ครับ แต่ถ้า late game แล้วเงินฝั่งนู้นมันไม่มีแล้วมันทำไมวะเฮ้ยทำไมล่ะเฮ้ยนี่ตุย ตุยไปเลยโอ้โหแต่ผมจะตายเหมือนกันว่า <laughs> ป้อมแรงนะป้อมแรงโอเคเดินมาทางนี้กัน ไอ้เฮียเดี๋ยวลิงมันมาเออกูโดนชัดดาว เฮ้ยเกิดมาแล้วเกิดมาจากป่าดงพงไพรอ้าวโอ้โหอุ้ยลิงสแหมวัดเขาอิโต้ควางเป็ดนี่นี่ตุยเดินมาแบบไม่ดูธรรมตะเรือ ถิ่นนี้มันถิ่นข้าหมดแล้วน้องน้องเกมตามน้องก็แบบว่าอย่าเล่นเยอะนะ เอาเอาเอาอีนี่อีนี่กูเพิ่งบอกไปอีนี่มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต กดล้างไปเลยครับแล้วกดทุบหน้ามาสวนลัดคิวเพื่อนด้วยโอ้โหอย่างนี้ไม่ดีนะครับอย่างนี้ต้องโดนตีมือนะฮะ เป็นโลมอย่าลัดคิวเพื่อนเข้าใจไหม แม่งกดล้างเลยว่ะมันมันไม่รักไม่รักอะไรเลยนะมันจะล้างอย่างเดียวเลย มีอันตีนะผมยื้อได้นะอยากจะเอาป้อมเอาเลยนะ อุ๊ยอุ๊ยอันนี้เยอะไปอันนี้เยอะไปอันนี้เยอะไปเพื่อนอันนี้เยอะไปเลี้ยวมึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไงหืมหืมเอายังไงเอายังไงเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะเดี๋ยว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 มันจะไถมันจะไถไวโอผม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 โอ้โห ไอ้เชี่ยแค่ triple kill ต้นไม้ตัวนี้มันตึงเกินนี่แรงยี่สิบดาวจริงไหมเนี่ยยี่สิบดาวปลายซีซั่นมันอ่อนขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห ทำไมมันโดนตบร่วงง่ายอย่างนี้ยี่สิบสองต่อหกนี่เอาอะไรมาเล่นนี่เอามือหรือเอานิ้วตีเล่น ที่พี่ไม่อยากจะคุยโอ้โหเจ็ดคิวโรมันไหนใครเขาทำอย่างนี้เจ็ดคิวช่วยสิบเนี่ยฮะ โอ้โหจบเกมแบบขาดลอยเก้านาทีคลิปนี้ดูอะไรบ้างดูจากผมนอกจากผมที่นั่งบู๊อยู่คนเดียวไม่ใช่คนเดียวสิทั้งทีมโอ้โห โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบแบบง่ายๆไม่ไม่นึกว่า Y'bneth เล่นแบบว่าถ้าแบบว่าเขาเรียกว่าไงว่าเพื่อนมันตามเก่งนะครับแล้ว เขาเรียกว่ายังไงอะตัวฝั่งนู้นมันต้นเกมเราผ่านต้นเกมมาได้นะครับตัวฝั่งนู้นมันไม่ได้ตัวต้นเกมจ๋าแบบกดเราแบบว่า skill สอง skill ตายแต่ต้นไม้เนี่ยพอผ่านต้นเกมมา late มากลางเกมได้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับแล้วถ้าฝั่งนู้น carry ไม่ใช่ตัวที่แบบ ดี พี เอส จ๋าๆหรือว่ายิงแบบ burst แป๊บเดียวตายเนี่ยตัวเรานี่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆอย่างที่เห็นนะครับคือแม่งไล่ทุบทุกตัวตายหมดนะครับไม่มีใครหยุดแม่งอยู่นะครับเด้งเลือดก็เด้งแรงด้วยนะครับ โอเคสำหรับเซตของ Y'bneth นะครับหรือว่าตัวต้นไม้นะครับผมไม่ได้จัดเองนะครับผมใช้ตามเซตสมรภูมิเลยนะครับทุกท่านผู้ชมถูกใจเซตสมรภูมิอันไหนก็กดใช้ไปเลยครับเพราะว่าผมก็ใช้แบบนั้นเลยครับ <laughs> โอเคเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ